สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้นางฟ้าพาแซ่บนะจ๊ะ มาในลุคใหม่ เป็นไง วันนี้นางฟ้าพาแซ่บนะจ๊ะ จะพาเพื่อนๆมาแซ่บกับก๋วยจั๊บ เจ้าเดิมเจ้าประจำ โอเค เป็นไงวันนี้มาแบบใหม่ มาทรงใหม่ใส่วิกน่ารักปะ ทำผมมาใหม่ <laughs> มา วันนี้ก๋วยจั๊บนะจ๊ะ ก๋วยจั๊บญวนจ้า แต่ว่าเส้นมาม่าเด้อ วันนี้อาหารแบบว่า อยากกินกรุบกรุบกริบกรุบกริบ ทรงผมใหม่เป็นไง โอเคปะกิ๊บเก๋ วันนี้เราจะกินก๋วยจั๊บตีนไก่นะจ๊ะ ก๋วยจั๊บตีนไก่นะ ตีนไก่จ้า เลือด แล้วก็หมูนุ่มนะคะ ก็ไก่ยอ มา เชิญจวดเลย เห็นปะ วันนี้ไม่ได้ไปไร่กะหลงนะจ๊ะวันนี้ เพราะว่ามันร้อนมาก วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ วันนี้อุบลราชธานี วันนี้ก็เลยจัดที่บ้าน ถ่ายวิก เลือด จับไลฟ์ ลมก่อนมั้ง เป็นไง ลองใส่วิกแล้วเป็นไงบ้าง กิ๊บเก๋ กิ๊บเก๋ วันนี้ผมสีทองนะจ๊ะ จะไม่พูดภาษาอีสานนะวันนี้นะคะ วันนี้จะโกอินเตอร์นะ ผมสีทองนะคะ เป็นฝรั่งนะวันนี้นะ ฝรั่งหมวยอินเตอร์ โอเคไหม ฝรั่งหมวยอินเตอร์ จะไม่พูดภาษาอีสานนะคะ จะรอดจนจบคลิปไหมเนี่ย ปกติก็ไม่น่าจะรอดนะ <coughs> ปกติแล้วพูดแป๊บเดียวภาษาอีสานแตกแล้วอะแต่วันนี้เราจะพยายาม จะไม่พูดภาษาอีสาน เพราะว่าเราเป็นฝรั่งวันนี้ฝรั่งหมวยอินเตอร์ เจ้าเดิมเจ้าประจำ ช่วงนี้ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันร้อน ชิบ ว้าวคลิปเก๋มากเลยนะ อร่อยมากมาย ทำไมมันเมาอย่างนั้น ทำไปได้ วันนี้ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะบอกว่า ลองวิก ก๋วยจั๊บ <coughs> ปกติแล้วเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บ ชอบกินก๋วยจั๊บชอบกินก๋วยเตี๋ยวชอบเป็นอะไรที่เป็นน้ำน้ำชอบเพราะว่าตอนเป็นเด็กแม่ชอบ ตอนเป็นเด็กแม่ทำก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะพอเราโตมาอย่างนี้ใช่ไหมมันก็เหมือนเป็นความทรงจำตอนเด็กใช่ป่ะพอเราโตมาอย่างนี้เราก็จะชอบกินก๋วยเตี๋ยว หรือก๋วยจั๊บอะไรเงี้ยชอบกินมากเลย แต่ว่าถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวชอบใส่ขึ้นช่ายเยอะๆ Hi Hi สบายดีไหมคะ วันนี้ฝรั่งหมวยอินเตอร์ ฝรั่งหมวยอินเตอร์อยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้ฝรั่งหมวยอินเตอร์อยู่ที่บ้านนะจ๊ะไม่ได้ไป <coughs> ไล่กาหลงจ้า ทินไกรทินไกรหมวยอินเตอร์หลุดปาก <laughs> ตายแล้ว What this is? What this is? I เป็นฝรั่ง I ไม่รู้กินยังไง What this is? This is ตีนไก่ <laughs> This is ตีนไก่แล้วมันกินยังไง What this is? บ้านไอไม่มีตีนไก่ <laughs> ทำไปได้ ตายแล้ว อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวไอต้องกินตีนไก่ก่อน วันนี้ไอมาสไตล์ฝรั่ง What is ตีนไก่ What this is? มันคือตีนไก่ เดี๋ยวกินตีนไก่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกินตีนแป๊บหนึ่งนะคะ เหลือวันตีนไก่ อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นางฟ้าพาแซ่บนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดู และเข้ามาชมจนจบคลิปนะคะหวังว่าทุกคนคงชอบนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคงต้องเจอกับยายสอบ่กินบักหมี่ เพราะว่าจะเอาแม่ลงคลิปด้วยนะคะ เพราะว่าแม่จะได้ไม่เหงา ช่วงนี้คนแก่เนาะ คนแก่เขาก็จะเหงาๆหน่อยอะไรเงี้ย อยากให้แม่เขามีอะไรทำ มีกิจกรรมทำ เขาจะได้แบบไม่เหงาไม่อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ขอบคุณ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมาก Thank you.